เป็นส่วนโน้ตเอาแล้วโน้ตมันจะมีมันจะส่งเหตุผลของมันเองอะไรเงี้ยถ้าร้องเพลงภาษาก็ต้องจำแล้วก็เข้าใจความหมายมันอะเข้าใจความหมายมากเลยพี่ว่านะถ้าเกิดร้องคำผิดไม่เป็นไรหรอกแต่เอาให้อารมณ์ให้ได้ก็ถือว่าโอเค
นั่นแต่งเองเหรอคะภาษาจีน
<laughs> ถ้าให้เลือก ภาษาเพลงที่ได้ฟังใช่ไหมครับเพลงที่จริงๆแล้ว
ค่ะ
เพลงที่เขาขึ้นซับไตเติลมันมัน มันผิดไปนิดนึงนะเพลงภาษาจีนเนี่ยมันเป็นเพลงที่ผมแต่งทำนองไว้อยู่แล้วแล้วผมก็เอาไปใส่เนื้อจีนครับผม
อืมแล้วเนื้อจีนนั้นมาจากไหน
ก็คือ เนื้อจีนนี่มาจากมาจากที่ไต้หวันครับทำจากที่นั่นมาครับผม
อ่าแต่เราเป็นคนทำทำนอง
ครับผมเราเป็นคนทำแต่งทำนองกับเรียบเรียงไว้ครับผมแล้วก็ตอนร้องก็ต้องใช้เวลานับถึงทุกวันนี้พี่ผมก็ยังถือว่า
อืม
มันก็ต้องอยากทำให้ได้ดีกว่านี้เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลา หลายๆอย่างครับและใช้เวลาให้ให้คุ้นใช้เวลาให้ให้มันทำเป็นให้มันเป็นธรรมชาตินะครับเมื่อคุณร้องเมื่อไหร่โดยที่คุณไม่คุณไม่
อืม
คุณรู้สึกมันมาจากตัวคุณนะผมว่านั่นแหละดีที่สุดเพราะว่าบางทีมันรู้สึกเราต้อง แต่ละคำมันรู้สึก เขาเรียกอะไรมันรู้สึก ประดิษฐ์ไปหมดเลยพอคนฟังคนรู้สึกว่าโอ้โหมันประดิษฐ์ทุกๆคำมันเลยมันต้องธรรมชาติมันต้องเป็นตัวเราครับมันต้องซ้อมแล้วต้องหาความเป็นตัวเราให้เจอครับ
โตอันนี้พี่ถามแทนเด็ก
อืม
ครับ
เห็นโตบอกว่าเราต้องแบบทำทุกอย่างที่มันเป็นตัวเราแต่ ทำไมเมื่อกี้เราต้องขึ้นไปบนเวทีแล้วทำสิ่งที่เราไม่ถนัด
ครับผมเพราะว่า
คือพี่รู้พี่รู้แต่อยากถามแทนเด็ก
เข้าใจเข้าใจครับผม คำถามนะตอนแรกผมก็ถามคำถามนี้เหมือนกัน
ๆอืม
ตอนแรก เต้นนี่คือไม่อยู่ในไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้ต้องเต้น
เออ
คือพูดจริงๆคือไม่คิดว่าต้องลุกจากเปียโนคือเปียโนเป็นที่ที่เป็น
ปลอดภัยที่สุดปลอดภัย
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วในโลกคือได้เปียโนปุ๊บทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมีไมค์ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เปียโนได้เลยครับ คำถามนี้ถ้าเกิดถามผมผมคิดว่า ทำไมเราต้องทำสิ่งที่เรา ไม่ใช่ มีสองแง่นะแง่มุมหนึ่งให้มองก็คือ เพราะโลกเนี้ย เราไม่สามารถได้ทุกอย่างดังใจเราไปหมดหรอก คุณไม่ได้คุณจะไม่ได้เพลงที่ถูกใจทุกอาทิตย์หรอก บางอาทิตย์ก็จะได้เพลงที่ถูกใจบางอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยถูกใจ แต่อีกมุมมองหนึ่งก็คือถ้าคุณไม่ได้ลองคุณก็ไม่รู้ว่าบางที นั่นอาจจะเป็นตัวคุณด้วย
อืม
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้าลองแล้วค่อยว่ากันถ้าลองไม่ลองก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้สิ่งที่คุณคิดว่าตอนนี้เป็นตัวคุณมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้พอไปลองอีกอย่างหนึ่งแล้วสุดเอ้ย อันนี้ใช่ ฉะนั้นมันก็ต้องลองแล้วต้องต้องต้องมาคิดดูครับผม
อืม มี คนเรื่องลือมากเรื่องระเบียบวินัยของโต
เรื่องอะไร
เรื่องลือจริงๆ
เรื่องอะไรครับผม
แบบว่าเป็นคนตรงต่อเวลาตั้งใจทำงานดูแลตัว
ดูแลตัวเอง
อ๋อ
เองน้ำนี่ไม่มีวันดื่มน้ำเย็นเลยอย่างนี้
อืม ไม่หรอกครับพี่เรา
แชร์แชร์แชร์เอาเท่าที่เท่าที่มันเป็นจริงๆ
ไม่มีวินัยครับก็ คือ พูดถึงเรื่องนี้ครับผมคิดว่าอยากจะบอกน้องๆแล้วกันว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าขอต้อนรับสู่วงการเนี่ยนี่เป็นคำแรกที่ ที่ไก่สุธีเป็นคนพูดกับพี่วันที่พี่เข้ามาวงการวันแรกเลยเพราะว่าเจอความเครียดเจออะไรต่างๆเนี่ยพี่ไก่ก็บอกขอต้อนรับขอต้อนรับสู่วงการครับวงการมันเป็นอย่างนี้จริงๆ มันไม่ได้มีแค่ดนตรีหรอก เรามายืนตรงนี้เราเรากลายเป็น ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่อ่ะคุณก็กลายเป็นตัวอย่างและคุณก็กลายเป็นแรงบันแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขามองคุณอยู่แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าเฮ้ยนี่มันชีวิตส่วนตัวของฉันพี่อย่ามายุ่งได้ไหมเนี่ยเรื่องนี้อย่ามายุ่ง มีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์นี่ ก็มันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นคนของ ประชาชน ฉะนั้นประชาชนว่าคุณมีสิทธิ์ว่าเขาไหม มีปะ จะว่าเอ้า ก็เขาไม่ชอบเราให้ทำไงอ่ะเราจะพยายามจะพยายามวิ่งไปบอกทุกคนไหมว่าพี่ทำไมไม่ชอบหนูอ่ะหนูก็ทำดีสุดแล้วทำไมไม่ชอบมีสิทธิ์ปะ ไม่แล้วทำไง ก็ต้องยอมรับ ระเบียบวินัยของตัวเองก็คือ ตรงนี้แหละครับชีวิตส่วนตัวน้องๆทุกคนบอกได้เลย มันไม่เหมือนเดิมออกไปอยู่ชีวิตสามเดือนเนี่ยหลังออกไปมันจะไม่เหมือนเดิม มันจะหนักกว่าเดิม อยู่ในบ้านเนี่ยสบายแต่พอออกชีวิตจริงแล้วมันจะหนักกว่าเดิมฉะนั้นเนี่ย ระเบียบวินัยของตัวเองต้องมีให้สูงมากๆระเบียบระเบียบวินัยในการซ้อม ในการซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ต่ออาชีพตัวเองระเบียบวินัยความซื่อสัตย์ที่มีต่อทีมงานตัวเองทีมงานเขาก็เหนื่อยนะ